สวัสดีครับผม Jons GixXer นะครับ วันนี้ก็จะมา แปลงนี่ครับ คาบูเวบเบอร์นะครับ ไม่รู้ว่าเขาเรียกคาบูหรือเปล่า เวบเบอร์ มันเป็นพวกคาบูพวกเครื่องตัดหญ้านะครับ อันเนี้ย ผมก็เลยแบบลองเอามา แปลงดูเอาลองมาลองใช้กันดูครับเนี่ย กับตัวเนี้ย ก็เดี๋ยวจะทำการเนี่ยตัดตัวนี้นะ เดี๋ยวลองดูแปลงดูก่อนไม่รู้ว่าต้องตัดหรือเปล่า อันนี้เป็นคาบูเดิมนะครับ เป็นลูกชักใหญ่นะครับ แต่เป็น สีเทา แล้วเดี๋ยวผมจะมาใช้ตัวนี้แทน ไม่รู้ว่ามันเร่งดีหรือเปล่า มันใช้ได้แล้วมันจะติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย มาลองทำเล่นๆดูนะครับ แต่ถ้ามันใช้ดีก็อีกเรื่องหนึ่ง เนี่ย มันเป็น ลิ้นผีเสื้อนะครับ เนี่ยเป็นเวบเบอร์ ไม่รู้ผมเรียกถูกป่ะนะ ถ้าเรียกผิดก็ต้องขออภัยด้วย รูปทรงก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวมาลองไขตัวนี้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยทางน้ำมันเนี่ย มันหมุนได้ปรับได้หรือเปล่าครับ ก็เดี๋ยวมาไขตัวนี้นะครับ ผมไม่เคยใช้เหมือนกันนะ มาลองเล่นๆดูนะครับ เผื่อใครจะเอาไปต่อยอดได้ อ๋อแสดงว่าตัวนี้หมุนได้นะ เนี่ย เราจะหมุนหันทางน้ำมันไปทางไหนก็ได้ เพราะมันไม่น่ามีผลอะไรเนี่ย เดี๋ยว มันอยู่ทางนี้ อันนี้เป็นทางเข้านะครับ เอ้ย ทางเข้าอยู่แล้ว ปึ๊บ จูนอย่างนี้นะ แล้วใส่น้ำมันเอาไว้ทางนี้แล้วกัน มันจะได้ม้วนออกมา มาลองเล่นๆสนุกๆดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆพี่ๆคนไหนจะเอาไปต่อยอดได้ ประมาณนี้นะครับ เข้าตรงนี้ออกนี้ปึ๊บใส่น้ำมัน ก็จะอยู่ประมาณนี้ วนออกมาทางนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเรามาเลื่อน ตอนนี้ผมก็ได้ถอดหลีดออกมาแล้วนะครับ พอถอดนี่เดี๋ยวผมมาตัดแป้นนี้ไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะตัดเชื่อมนะครับ แต่ก่อนจะตัดเชื่อมผมจะมิลลิ่งตัวนี้ออกก่อน นี่นะครับ ตัวเนี้ยมันขวางครับ เส้นนี้ผมจะเอาออกเลย แล้วก็ ตัดเสาตรงนี้นะครับ ตัวนี้เอาออก แล้วก็ตัดแป้นนี้ออกนะครับ ตัดออกเลย นะครับจะอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เพื่อตัวนี้มันจะใส่ผมจะใส่กองเดิมนะ มันจะได้เข้ากับกองเดิมมัน ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมตัดตัวนี้ออก นี่ครับมองออกไหมครับ เดี๋ยวผมจะ milling ตัวนี้ออกไปเลย แล้วน็อตตัวนี้เดี๋ยวเราจะใส่หาใส่ที่มันสั้นกว่าเดิมนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นท่าไหนนะครับ เพราะถ้าเราไม่เอาตัวนี้ออกอ่ะมันจะร้อยน็อตไม่ได้นะ เพราะมันจะติดตัวเนี้ย ผมจะร้อยน็อตที่เชื่อมกับตัวนี้ไม่ได้ อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะเสียงฟ้าร้องมันดังมากเลย เพราะตอนนี้ฝนมันจะตกอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมไปตัดลีดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง autolube เราอาจจะต้องเจาะตัวนี้นะครับ เจาะแล้วก็ฝังสาย autolube ไปใหม่ เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันเดี๋ยวผมขอ milling ก่อน แต่ milling นี้ทำให้ดูไม่ได้นะเพราะกล้องมันตั้งลำบาก โอเคเดี๋ยวรีบทำก่อนฝนตกนะครับ ให้ดูบรรยากาศฝนเนี่ย ฟ้าร้องหนักมากโอเคเดี๋ยวขึ้นเครื่อง milling กัน ตอนนี้ก็ขึ้นเครื่อง milling ครับเดี๋ยวก็จะ milling ตัวนี้ออกนะเนี่ยที่ขีดน้ำเงินไว้นะครับ ฝนมันตกแรงหน่อยนะอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะ เสียงมันจะเบาหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะตัดคอนี้ออกนะก็เชื่อม ตัวนี้เข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตรงนี้ก็ทะลุนะครับ เดี๋ยวเราพอกเอาไม่เป็นไร กึ่งเพลินไปหน่อย แล้วก็เดี๋ยวตัดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูดีกว่า เพราะว่ามันจะนานไปคลิป เดี๋ยวมันจะยืดเยื้อนะครับ โอเค เดี๋ยว ตัดไปถึงตอนเชื่อมกันเลย เดี๋ยวผมตัดตรงนี้แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมก็ได้มิลลิ่งตัดคอออกเลยนะครับเนี่ย มันก็มีทะลุตรงนี้เดี๋ยวเรามาเชื่อมเก็บนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็แป้นตัวนี้นะครับที่เราตัดไปแล้ว ก็จะสวมไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เชื่อม อย่างนี้นะครับ แล้วก็ คาบูตัวนี้นะครับ ไม่คาบูเรียกอะไร เวบเบอร์นะ ผมก็เรียกไม่ถูก ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ เวบเบอร์ เดี๋ยวเรามาลองคาน็อตดูก่อนนะ อย่างนี้ครับ เข้าไปตรงนี้ ที่เดิมของลีดมันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็หน้าแป้นก็เชื่อมประมาณนี้นะ ผมจะทำใส่กองเดิมนะครับ ก็คือ ต่อใส่กองเหมือนเดิมนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ผมลีดก็ใส่ไปแล้วนะ มันก็จะทรงประมาณเนี้ย แต่วิ่งดีไม่ดีอันเนี้ยอีกเรื่องนะ อันนี้ก็มันเป็นการทดลองครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะ มันก็มองเห็นหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวไปเชื่อมกันนะครับ ผมก็ได้เชื่อมเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวลองมาใส่ดูนะ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับผมอะใส่กองเดิมนะ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ตอนนี้ผมก็ใส่ดีดไปเรียบร้อยนะครับ น็อต2ตัว ตอนนี้ยังไม่ได้เจาะออโต้ลูปนะ ต้องเจาะใส่ออโต้ลูปด้วย เพราะผมไม่ได้ นี่ไว้ผสมถังนะ ผมใช้ระบบเดิม เนี่ยถังออโต้ลูปก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ผมก็ต้องมาเจาะรูที่ตรงคอลีดนะ เพื่อจะใส่สายออโต้ลูป ผมขี้เกียจผสมถังนะครับ พอดีผมใช้ขี่ทางไกล ผมก็เลยต้องใช้ระบบเดิมมันให้มันอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลอง ใส่สายน้ำมันนะครับ แล้วมาลองสตาร์ทกัน ว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ลองมาสตาร์ทพร้อมกันเลยนะ นี่สายน้ำมันนะครับเนี่ย ไม่รู้มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่า จะทิ้งหรือเปล่านะครับ ลองติดเครื่องครั้งแรกครับ กับ ตัวเนี้ยเวเบอร์ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวถอดกรองนะครับ ตัวนี้มันยังไม่ได้ใส่กรอง มันเกะกะ ตัวนี้เป็นโช้คนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเร่ง ลองสตาร์ทดู มันติดโช้ค เนาะ มันติดโช้คนะครับ มันเลยไม่ติดเมื่อกี้โช้คมันเปิด เดี๋ยวหาเล็กเกี่ยวกัน เมื่อกี้ไม่ติดน้ำมันหมด โอ้โห ชีวิต ไม่ได้ดูเลย เอาไป เติมน้ำมันแล้วนะครับวันนี้ ยังจูนไม่ได้อะจูนยังไงวะเนี่ย ยังจูนไม่เป็นนะเดี๋ยว งงมากเลย จูนยังไงวะเนี่ย มันเร่งดีนะแต่มัน เดินเบาไม่ได้ เดี๋ยวผมลองไปอุดไอ้นี้ก่อนดีกว่ามันรั่วอยู่ โอเคเดี๋ยวมา โห ตอนนี้ผมก็ได้ม่วน พักหนึ่งเลยอะ ตอนนี้ก็น่าจะสตาร์ทติดนิ่งๆนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ดูกัน เครื่องก็ยังเร่งอยู่เลย ไม่รู้จริงว่าแม่งจูนยังไงอะ ฟังเสียงเร่งนะครับ เร่งดีมาก สุดยอด โอเคครับ มันเร่งดีมากเลยนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเนี่ย ตอนนี้ก็ยังมั่วๆอยู่นะ เดี๋ยวขอเวลาแบบ ทำความวิจัยแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาลองขี่ให้ดูกันแต่น่าจะเป็น EP หน้านะรอมันสมบูรณ์กว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราจะใส่ปากแตรนะครับแล้วก็ใส่กรองให้มันครบๆแล้วก็ต้องเดินใส่คันเร่งอีก โอ้โห แต่มันเร่งดีมากการันตีเลยครับ แต่วิ่งเป็นไงอีกเรื่องนะครับ อันนี้ก็มั่วมั่วอยู่ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ